มื้อนี้เป็นวันพิเศษค่ะ วันหยังเนาะเจ๊นงมื้อนี้
เป็นวันเกิดจ้ะ
โอ้
โอ้
สาธุเอาทีมงานเอาเค้กมาให้วันเกิด
โอ
ค้รับโอ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
้ครับผม เอาสุขสันต์วันเกิดนะครับผม
สา ธุค่ะให้ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะ
สุขสันต์วันเกิดเด้อ เออสาธุคือกัน
สาธุ
โอ้ขอกอดดิ
เด้อ ฮะโอ้
<laughs> โอ้เอา
ย วันตาดี
อืม
เปิดพ่อเอาวันเกิดตัวนี้อันคือจังมันเด้งดึงขึ้นก้อนหมูเลยเหมือนเจ้า
ดีใจนะครับเจ๊นงดีใจนะฮะวันนี้
จ้า
นี่
เออ
โอ้น้ำตาไหล
อ
ขอบคุณหลายๆ
เจ๊นืง
ม
ค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ค่ะ
โอ้ยแอดมินกับน้ำตาไหล
<laughs> เอา ขอให้ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ นะฮะ เอา
ขอบคุณหลายๆนะคะ
จ้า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 เอาขนลุกเลยเนาะขนลุกเลยนะ
ดีใจ
เจ้าผ้าก่อยให้ก่อยกะสิให้ได้นี่เจ้าผ้าเฮ็ดไปทั่วทีบได้นี่
<laughs> ครับวันนี้เราก็มา
วันที่เท่าไหร่คือวันเกิด
วันเกิดวันนี้
21
วันนี้21นะคะ ขอให้เจ๊นงร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรง งวดนี้ละเลขสิถือ
สาธุค่ะ
วันที่เท่าไหร่กันนี่
วันที่ 21 เดือนธันวาค่ะ
21 เอาเจ๊นงอายุจักปีจ้ะ
21 ธันวา
31 ปีค่ะ
อื
31 ปี
ม
สาธุโท
ขอให้ทางช่องเบิกทรัพย์ ช่องโอปอช่องพี่น้องพี่นิวให้ร่ำๆรวยๆให้ปังๆทุกคนนะคะเด้อ
สาธ
ธุ อายุ31
ุ
ปีลงอายุไปนั่นน้อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ21กับ31 อัน
ค่ะพ.ศ. 35
ว่าสออันยังก็
2535
2535
ค่ะ
2535สิบ่มากอีกเฉพาะ35บัดนี้
มาประสานครับคืออยู่
คืออยู่ดิ
เออเนาะปู่เนาะ
แม่นครับ
เอาใส่35ให้เรานำแน่
อืม
เป็นอัน <laughs> พศใกล้ๆกัน อันนี้ของเบิกทรัพย์นี่2530อันนั้น2535
จ้ะ
อายุ31 ปีนะคะค่ะเคยออกอายุบ่ค่ะแต่เก่า
ก็เคยออกอยู่ค่ะ
ค่ะ เคย
หว่างสิ้นปีก่อนเนี่ยก็ออกอยู่จ้ะ
โอ
แต่ว่าอั่น
้ ระวังเด้อบาดอันนี้พี่น้อง
ค่ะ แต่ว่าก็มักอยู่จ้ะ คิดอยู่เพราะว่าเขียนไว้แล้วว่าสิ ลงตัวนี้ล่ะ
อืม
ว่าโอ้
<chuckles> ใจตรงกันกับพี่โบพอดี
เออ
เอ
เอ
<chuckles>
อ
อ
จ้ะ
31 ปี
แล้วเป็นไงครับฝันไหม
อืม
ฝันอยู่ค่ะฝันว่า
เจ๊นง
ไปเที่ยวน้ำตก
อืม
ไปเที่ยวถ้ำจั่งซี้แหมจ้ะ
อ่า
จ้ะ บัดนี้มีพี่มีน้องมีแม่จั่งซี้นะ
ครับ
จ้ะ ไปเที่ยว บัดนี้เข้าไปในถ้ำ ไปเที่ยวน้ำตก บัดนี้ไปเที่ยวในถ้ำมันโลดเป็นแบบคือจั่ง เป็นอัญมณีเป็นพวกเพชรนิลจินดาอยู่ในถ้ำหลายหลายว่าซั้น
โอ้ฝันดีนะนี่
อืม
จ้ะ ก็เลยว่าเอ้า
อืม
บ่เคยฝันจักเที่ยเดะ
ครับ
จ้ะ บัดนี้ อั่น สิเป็นจั่งใดน้อ รึเลขสิเข้าหรือว่าจั่งใดน้อซั้นดอก หรือสิปังเรื่องการเรื่องงานจั่งซี้นะ
แม่นอยู่ครับ
อ๋อแต่ว่าอันมีเลขมักแล้วบ่ค่ะ
จ้ะ มักตัวนี้ล่ะจ้ะ ว่านี่ล่ะ พ.ศ. เกิดนี่พอดีพอดี เพราะว่าเขียนใส่ไว้ในกระเป๋าไว้แล้ว
2535
จ้ะ มัก 335กับ21อะจ้ะ
35กับ21
จ้ะ
25ไม่มักกว่าครับ
ก็มักอยู่จ้ะ
มักก็เอาเขียนเลยนะฮะ
จ้ะ
อ๋อ มักอยู่เดะนี่
เอามันครบนะเอามันครบเลยนะฮะ
แต่ว่าอั่น ว่าห้ามันตัวเดียวกันกับห้าข้างหลังก็เลยเขียนไว้ อั่น 235นะ
ครับผม
จ้ะ
สามตัวนี่คือ235
แม่นจ้ะ
โอ้ สามตัวนี่คือ235นะฮะ
พศเกิดคล้ายๆกันเออมื้อนั้นก็
อืม 235
คิดมักอยู่เดะ
ครับ
ค่ะ ก็บ่มีผู้ใด อั่น ซื้อเค้กวันเกิดมาให้จักเทื่อก็ดีใจแบบ
โอ้น้ำตาไหลเลย
อีหลีนี่
มีแต่คนพิเศษ
เอา
อ้าว
คนที่แบบว่ารักเราอีหลีจั่งสิซื้อให้เนาะ
โอ
เออ้
<chuckles> ค่ะ
ครับผม
ใส่เบอร์โทรเจ๊นงไปนำแหน่หา FC อยาก birthday วันเกิด
เออ FC อยาก birthday เออ
มันเบอร์ใดก็เฮ้อ
birthday เนาะ
นี่เขียนใส่นี่
083จ้ะ
เขียนใส่ท้าย083
705
705
7620จ้ะ
7620อ้าวผู้ใดสิ birthday วันเกิดของเจ๊นงนะคะ มีแต่อายุกับพศนี่บ่
แม่นจ้ะ แต่ว่ามักนำบ่
<laughs>
มากอยู่
แต่ว่าฝันดีอยู่เดะ
อยู่ในนี้มันตรงเลขธูปอยู่ตัวหนึ่งหันบ่ทันได้ปล่อย
อื
จุดสองเที่ยได้สองเที่ยหั่นนะ
ม จ้ะ
ก็เลยเป็นแต่คิดใจอยู่แต่หันบ่ปล่อยถาเลขฝันปล่อยเลขฝันซะก่อน <laughs> โค้งสุดท้ายจังสิปล่อยว่าซั่น
<chuckles> จ้ะ
มันมีตรงเลขธูปอยู่อยู่นี่นะ
อื ม
เพราะว่ามื้อนั้นจุดหวยใหญ่
ว่าเลขธูปก็แม่นอยู่เดะ ว่างั้น
อ๋อลาวแตกเมื่อคืน
บาง จ้า แตกอยู่เดะ
มันคิดอยากไล่มันสิเป็นของมันดอกคิดอยากเฮ็ดมันก็เฮ็ดคือ
จ้ะ อืม
มันเราสิมาบ่ยากของหมู่นี่
แต่จ้า
แมนอยู่ครับปู่
แม่นครับ
ปู่ตั้งแต่มาเปิดดวงกับปู่เนี่ยโอ้ยพุ่งกระฉูดเลย
เออ
ผมบอกแล้วสร้างดึงกับบ่อยู่
คือปู่ว่า
แมนแมนครับโอ้ยจริงๆครับปู่
อันคือ
<laughs> ครับ
<chuckles>
ปู่อันว่าแต่มัน
คักเยอะ
ก็รู้สึกอยู่ว่ามีคนมาปิดดวงปิดหยังไว้เมื่อนั้นปู่จันเปิดให้ดวงเลยพุ่งเลย
จ้ะ
อืม
อืม
แบบมันสิได้ถือแต่โดนน่ะมันมีแนวปัดมือออกน่ะ
ครับมัน มีแนวค่าหน่อยๆนึงบ่หลายดอก
แม่นมีคนมาปิดดวงไว้เฮารู้อยู่แต่เฮาก็
ครับ ครับ สร้างของมันเถอะ
เลย สร้างหัวมันถอดนั่นล่ะจนมาพ้อปู่นี่ล่ะ
<laughs> ครับ ครับ
จ้ะ
ก็เลยได้เปิดเลย
ครับ
ครับ
วันนี้ก็
โซ่โซ่
อันถามผมจะหนีไปนางรถ18ล้อดึงกับบ่อยู่แล้วครับดวง
เจ๊นง โอ้ 18 ล้อดึงก็ไม่อยู่
โอ้สา ธุ
ครับ
สาธุ
ฝันว่าไปเห็นเพชรนิลจินดาอยู่ในถ้ำเนาะจ้ะลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะ
โอ้ครับผม
พ.ศ. เกิดกับอายุ
ครับ
อายุ31
จ้ะ
ปีอันเกิดวันที่21พ.ศ.
วันนี้เดินหมดเอาละ
2535
ไม่
ตูดกล่องมาจ้ะ
เอานิ้วออกหน่อยนิดนึงครับ
เบอร์โทร
เอานิ้ว
แค่เปิดด้วยกันเด้อ
ครับ
จับขึ้นทั้งเทิงอันนิ้วบังเบอร์โทรข้างนี้
มีหลายกล้องนะครับเดี๋ยว รอสักครู่นะฮะ
อืม
อ้าวอันผู้ใดจะอวยพรวันเกิดนะคะ0837057620นะคะ
เรียกมาทีละกล้อง ครับหันมาทางนี้เลยนะครับ <laughs> มันหลายกล้อง
<laughs> แย่งกันเบิ่งแหละพี่น้องบาดตานี่
เออโหย
ตาดีได้ตาบ่ดีบ่เห็นเลยบาดนี่
เลขสวยนะเลขสวยนะครับผม
อืม
เจนงนะฮะ
3121
เลขสวยนะ235
ค่ะแม่น
จ้ะ
เลขสวยมากเลยครับ
535 35 25 253ค่ะอายุนี่ก็ออกเป็นประจำเนาะค่ะเนาะ
ฝันว่าได้เพชรนินจินดา
จ้ะไปเที่ยว
ฝันคือข่อยงวดนี้เนาะ
น้ำตกเพิ่นเขาเจ้าเราพาเข้าไปในถ้ำแหมจ้ะ
เออเออ
ไปกับแม่กับน้องกับแม่นอ้ายนี่ล่ะจ้ะกับ
ครับ
บัดนี้เข้าไปก็ไปเห็นคือว้าคือหลายแท้คืองามแท้ว่าซั้นโอ้เว้าแล้วขนคิงลุกจ้ะ
เออ อ
คือหลายคืองามแท้ว่าซั้น
ืม
แต่ว่าอั่นภาษาได้ถือออกมาเดะแต่ว่าคือเห็นคือสิได้บ่ซั้นดอก <chuckles>
โอ้
เอาคันไปเห็นจังซั่นน่ะแต่เก่าอันก็สิมีโชคแต่คือฝัน
จ้ะ
ครับ
คือเบิกทรัพย์อันเสกก้อนหินเป็นเพชรพญานาคเขาถือเบิดประเทศน่ะ อันนี้มาฝันเห็นเพชรอีกพญานาคเป็นนิลจินดาอีก
อืม
จ้ะ
ก็บ่แน่เลขอาจจะอยู่ในนี้ล่ะ
ครับ
ค่ะขอให้ได้เงินกินปีใหม่เด้อ <chuckles>
ครับผมเอา
สาธุชอบ
จ้ะ
ขอ
ก็ตามบ่มักกะผ่านเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะจากเจ๊นง
หมุนมาอีกสักรอบนะฮะเจนงอ่าน ครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เรียกไปให้กล้องอื่นดูครับทีนี้
ผู้ใดมากับผู้ใดมากับอาทิตย์หน้าต่อผู้ใดมากับฟาดมาฟาดฟาดครับ
แมนวะครับ
ฟาดกับป้า
ครับ
เอาให้เจนงสุขสันต์วันเกิดเถอะเนาะ
ฟาดกับป้ามันถือเสียใจเลยเนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
แม่นครับ
<chuckles>
มันถือเสียใจได้ฟาดกับป้านี่ แต่ว่ามีตัวถือใจอยู่ดอกอยู่ในนี่หั่นเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
เป๊ะอยู่แม่นบ่จ้ะตรงตรงอยู่แม่นบ่ <chuckles>
เป๊ะๆเลยตั้งใจพร้อมแต่ว่าหันอุบไว้ก่อนหั่น
เออสา ธุนะคะ ค่ะ
บ่ทันได้อันนั้นซื่อๆ
จ้ะ
ก็คือซ่อมสีซ่อมๆอยู่นี่ล่ะเพิ่นบ่มีผู้มาย้ำเลยบ่ทันได้ว่า
ขอบคุณเจนงนะครับผม
ขอบคุณเจน้องจ้า
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ